เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มเลย คนโสดเลย ใครจะดูสถานะอะไรก็กดที่คอมเมนต์นะคะ ปักหมุดมันจะมีตัวเลขอะค่ะ กดจิ้มที่ตัวเลข แล้วมันก็จะเด้งไปที่สถานะที่คุณอยากจะดูได้เลยนะคะ อ่ะ คนโสด Hangman เบื่อเบื่อจัง ฉันเบื่อ ฉันเซ็ง คุณน่าจะมีใครในใจอยู่นะคะ ที่รู้สึกอยู่ แต่เป็นช่วงที่คุณเหมือนจะไปส่อง ไปรู้สึกแล้วมันหน่วง ค่อนข้างหน่วงในใจ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลยอะอาจจะเป็นคนเก่าหรือคนที่คุณแอบชอบอยู่ หรือคนที่คุณแบบ คือมีอิทธิพลต่อใจคุณนะคะ คนคนนี้ชาวธาตุไฟ ธาตุดินค่อนข้างเด่น เมษสิงห์หรือธนูมังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ มันเป็นจังหวะหน่วงของคุณมากๆ บางทีอาจจะเป็นฟีลแบบ มันดิ่งดาว ดิ่งดาวนิดหนึ่ง อืม นึกถึงทำอะไรไม่ได้ อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุข แต่มีเรื่องคนนี้วนเวียน วนเวียน วนเวียนอยู่ในหัว เรื่อยๆเลยนะคะ จะเอาออกยังไง เรายังไม่ปล่อยวางไง เรายังแบกเขาไว้อยู่ การที่เราจะคิดบนๆมันก็ไม่แปลก มันอยู่ที่คุณจะวางเขาได้หรือยัง จะวางเรื่องคนคนนี้ได้ไหม แต่อาจจะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนนี้ค่ะ เข้ามา ทำให้คุณได้กลับมาแบกอีกครั้ง ทีนี้ต่อไป คนใหม่ไม่เด่นนะ คนใหม่ยังไม่ไม่มีเด่นๆเข้ามา สถานการณ์คู่กรณีของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เจ็ดเหรียญ แปดดาบ สองคนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็สองคนอยู่เหมือนกัน จริงๆอะ แต่เขาก็ดูไม่กล้าทำอะไรมากกับคุณนะคะ เขาไม่กล้า take action เขาไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าเข้าหา ไม่กล้าอะไรมากมาย ขอดูหน่อย เขาเป็น เป็นใครเอ่ย เป็นคนเก่า เป็นคนเก่า เป็นความรักห่างไกล เป็นคนเก่าที่เป็นคนทางไกล ต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่อยู่แบบไกลมาก ไกลๆกัน ต่างจังหวัดใดๆ คนละภาคก็ได้นะคะ หรือคนละประเทศก็ได้เช่นเดียวกัน เคยคบกัน เคยคุยกัน เคยมีโมเมนต์ดีๆด้วยกันมาก่อน แต่ว่าแยกย้ายกันไป ในจุดที่น่าจะสองเดือนบวกหรือสองปีบวกนะคะ อืม ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ลืมนะ จากสถานการณ์นะ ไม่ลืม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร ส่วนสถานการณ์ความรักของเขาก็ ไม่ค่อยสู้ดีเหมือนกัน น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินและความขาดแคลนทางความรัก ชอบใครก็รู้สึกว่าน้อยๆนะคะ น้อยอ่ะ น้อยพอๆกัน น้อยมาก อืม อาจจะมีโพสอะไรที่มันแบบว่าเพ้อๆสักนิดนึงในช่วงนี้นะคะ จากฝั่งเขา อืม เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่าเขาน่าจะนึกถึงใครสักคนหนึ่ง แต่อาจจะหมายถึงเราก็ได้หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ อู้ โอเค ทีนี้ต่อไปขอดูความคิดความรู้สึกเขาหน่อยละกัน ความคิดความรู้สึกนะ เขาคิดว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ เก้าถ้วย สองไม้เท้า เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ ไม่เคยวางคุณได้เลยเหมือนกัน ถือไว้บ้าง วางบ้าง ถือไว้บ้าง วางบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาก็ถือคุณเอาไว้ ไปส่องแล้วรู้สึกลำบากใจ หนักใจ อืม หนักใจ อยากจะคุยนะ แต่ไม่กล้า ยังรู้สึกอยู่นะคะ ยังชอบคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่จะทำยังไงดีล่ะ ไม่กล้า take action เข้าหาเลย กลัวอะไรอ่ะ คุณดูดีขึ้นนะ คุณดู shine bright กับ diamond มากขึ้นนะ เขากลัวว่าเขาเข้าหาคุณแล้วเขาจะแป๊ก เสีย self เสียฟอร์ม มันจะดูไม่ดี กลัวเข้าหาคุณแล้วคุณไม่ตอบ หรือคุณอาจจะด่า อาจจะใช้คำพูดที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคก็ได้ อะไรเงี้ย ถ้ากลัวอย่างเงี้ย ก็ป๊อตอะ ป๊อตก็ไม่ต้องเข้ามาละกัน อืม ฟังคุณละค่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สี่ไม้เท้า อืม คุณคิดว่าเขาน่าจะมีแฟนใหม่ๆไปละ หรือมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะโสด ความรู้สึกที่คุณมีให้เขามันไม่เท่าที่เขารู้สึกให้คุณนะ มองแล้วจากหน้าไพ่เนี่ยเขาน่าจะรู้สึกกับคุณมากกว่าที่คุณรู้สึกกับเขา แล้วคุณก็รู้สึกว่าคิดถึงเขานึกถึงเขาแล้วมันเหนื่อย คุณอยากจะปล่อยวาง คุณอาจจะปล่อยวางคนคนนี้มาในระยะใหญ่ๆแล้วนะคะ ระยะใหญ่ๆแล้ว แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเขาเนี่ยเข้ามาในความคิด ในความรู้สึกของคุณ กลับมาถือมันอีกครั้งหนึ่ง อืม อาจจะเคยมีความทรงจำดีๆมากๆเกี่ยวกับคนคนนี้อยู่ แต่ว่าคุณก็เหนื่อยที่จะคิดถึง คุณเหนื่อยที่จะรอ คุณไม่อยากจะรอแล้ว คุณไม่อยากจะสนใจด้วยซ้ำ แต่นั่นแหละมันอาจจะต้องเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจัดการกับฟิลที่เกิดขึ้น เป็นช่วงๆเกี่ยวกับคนคนนี้ บทสรุปนะคะ คนโสดสิบถ้วย โอเค หืม ยังไงก็แล้วแต่ ไม่กล้ายังไงก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่เขาจะ take action เข้ามาเหมือนกัน น่าจะได้มีการพูดคุยหรือบางคนนะคะ คนเก่าคนคนนี้อาจจะวนกลับมา เปอร์เซ็นต์น้อยนะ ต้องบอกก่อนเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะกลับมา แต่มีไหมมี กลับมาแล้วได้แบบไปต่อเลยนะ อาจจะกลับมาแล้วเป็นแฟนกัน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใดๆกันอีกครั้งด้วยซ้ำให้เขาผ่านความแบบความสู้กับความกลัว บางคนกลัว ไม่กล้าแล้วก็ไม่ take เลยก็มี บางคนกลัวนะแต่แบบเออลองสักหน่อยละกันก็มี ซึ่งมันเป็นดวงโดยรวมไม่ได้แม่นยำกับทุกคน ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ มันไม่ใช่ดวงในกอในขอใดๆ True Love ค่ะ แล้วคนที่กลับมาเนี่ยบอกตรงๆนะ ถ้าใครกลับมาในช่วงนี้นะคะ ที่เป็นคนเก่าของคุณมองว่าน่าจะเป็นรักแท้ของคุณ เท่านั้นที่กลับมา ถ้าไม่กลับนั่นแปลว่าไม่ใช่ เขาเห็นแล้วค่ะ เขารู้แล้วค่ะว่าคุณต้องการคุณ deserve อะไร คุณ deserve อะไร คุณคู่ควรกับอะไร เขารู้แล้ว แล้วเขาจะกลับมาเพื่อที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับคุณ อาจจะมาผ่านเพื่อนด้วยซ้ำนะ ไม่กล้าด้วยตัวเองก็ผ่านตัวกลางนั่นแหละ ตัวกลางตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนคนรู้จักใดๆนะคะ เข้ามาผ่านตรงนี้ เลยจะได้คุยกันนั่นเอง โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สถานการณ์ความรักฝั่งของคุณ หนักใจไปหมดเลย ทำไมมันอึดอัดขนาดนี้ อึดอัดมาก อึดอัดกับคนคุยคนนี้มากเลย ทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นตัวเอง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดุดัน เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มั่นใจ คุณเบื่อ คุณรู้สึกว่าคุณจะก้าวออกยังไงดี หรือคุณจะต้องแบบเหมือนขาสองข้าง จะก้าวออกอีกขานึงก็ยังอยู่ตรงเนี้ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่คุณจะได้รับพลังบางอย่าง คุณจะรู้พลังอย่าง พลังบางอย่างในตัวคุณเองนะคะ ในตัวคุณเอง แล้วคุณจะเฉิดฉาย แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงของปลายไตรมาสนี้ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย ชายมาก ช่วงวันที่ สิบห้า นะคะ จากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณงงๆกับตัวเอง คุณหาคำตอบ ยังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้อึดอัดหนักใจลำบากใจมากเลยนะคะ เขาจะยังไงกับเราไม่รู้ แต่คุณจะได้คำตอบกับตัวเอง จากช่วงวันที่ สิบห้า สิบห้า สิบหก ว่าคุณจะต้องแบบ โอเค ฮึบขึ้นสู้ละ คุณจะมีแรง power ของความมั่นใจ คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องการอะไร แล้วคุณจะออกไป shine bright และก็ diamond นะคะ แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามา มากกว่าหนึ่งคนด้วย อืม ดึงพลังแรงดึงดูดของคุณขึ้นมาอีกครั้ง ฝั่งคนคุยปัจจุบันล่ะ สี่ไม้เท้า เก้าไม้ Hangman ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ฝั่งเขา ฝั่งเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย คิดว่าทุกอย่างยังโอเคดีในช่วงต้น คืองี้เหมือนกับว่าคนคนนี้ น่าจะมีประเด็นในเรื่องของการงาน หรือ หรือความสัมพันธ์ อีกความสัมพันธ์หนึ่ง ที่มีการคอมมิตเมนต์อยู่ แต่ปกปิด ปิดกั้น ปิดบังอะค่ะ ปิดบัง ปิดบังฝั่งคุณ ปิดบังฝั่งนู้นนะคะ ว่าไม่ได้มีฝั่งนี้ ไม่ได้มีฝั่งนั้น ประมาณว่าฉันโสด ฉันมีแค่เธออะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ก็มีอีกคนหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวว่าคุณกำลังอึดอัดนะ คุณจะเอายังไงดีกับชีวิต ความสัมพันธ์คุณจะก้าวออกมาแล้วนะ ไม่ได้รู้เรื่อง มารู้ในตอนที่ ไม่ใช่ว่ารู้หรอก แต่เริ่มเอ๊ะเอ๊ะ ในช่วงที่คุณเริ่มออกมาชายใบและกระไดมอนด์นะคะ คุณเริ่มดึงพลังศักยภาพความมั่นใจ เสน่ห์ของคุณออกมาใช้ชีวิตจริงๆที่คุณควรที่จะได้รับอะ แล้วเขาจะรู้สึกว่าว่าจากเดิมที่เขาคิดว่าเขาเป็นฝั่งที่ควบคุมหรือ control ทุกคนในความสัมพันธ์ จะแบบ manipulate หรือ จะ narcissist ขั้นสุดใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุมไม่อยู่ เอาไม่อยู่นะคะ ในที่นี้ดีกับชาวธาตุไฟธาตุลมค่อนข้างเด่นในตัวเขานะคะ เมษสิงห์หรือธนู กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ไปต่อ คนคนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ เอาไงแน่ The Fool ไปเรื่อยอ่ะ เขาอยากจะเก็บคุณไว้เฉยๆ แรงปะ แรงอยู่ แรงเกิน อาจจะไม่ดวงของคุณก็ได้นะ อย่าไปคิดเยอะคิดมากคิดอะไรนะ ตำหน้าไพ่คือเขาอยากจะมีคุณไว้ แต่ไม่สามารถที่จะ คอมมิต หรือให้อะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังได้อะ ไปแบบไปเรื่อยๆอะ แต่เขาอยากควบคุมคุณ อย่างที่บอกเลย manipulate ขั้นสุด คือทุกอย่างเป็นของฉัน เธอต้องนู่นนั่นนี่ของฉันเท่านั้น แต่ฉันจะทำอะไรก็ได้ แต่เธอห้ามทำอะไรประมาณเนี้ย อืม นะคะ อืม เดี๋ยวแหละที่คุณแบบ สามารถออกมาได้ มันก็ดีกับตัวคุณเอง ฝั่งคุณสิบดาบ บางคนรู้มาโดยตลอดนะ ว่าเขาเนี่ย มีอีกคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย อืม หรือคุณอาจจะโป๊ะมารู้ว่าช่วงนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณจะได้รู้แน่นอน เออ เป็นการที่คุณได้รู้แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเจ็บนะ แต่ให้มันเจ็บแล้วจบเถอะ คุณจะรู้สึกว่าเจ็บแล้วจบเถอะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากให้เป็นหรอก ไม่อยาก ไม่อยากให้มันเป็นเช่นนี้ แต่ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ ฉันก็พยายามที่จะดึงพลังของตัวเองออกมา คุณพยายามที่จะดึงศักยภาพ ดึงความแบบต้องการ ถามตัวเองว่าต้องการอะไรด้วยนั่นนี่นะคะ ปลุกจิตวิญญาณ เลยเลยออกมาได้ ทำให้คุณได้ออกมาจากจุดเนี้ย ได้ง่ายขึ้น คุณเจ็บหนักนะ ไม่ใช่คุณไม่เจ็บ ไม่ใช่คุณไม่เสียใจนะ ทรมานมากเหมือนกัน แต่คุณจะตัดให้มันจบอย่างรวดเร็วอ่ะ อืม คุณไม่อยากเสียเวลาและเสียใจไปมากกว่านี้ แล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เซิร์ฟ deserve กับน้ำตาหรือความเสียใจของคุณด้วยซ้ำ ต่อไป บทสรุปนะคะ สามเหรียญ การเรียนรู้ค่ะ สิ่งนี้คือความสัมพันธ์ของการเรียนรู้ที่คุณจะได้เรียนรู้อีกหนึ่งอย่าง แต่ คอนฟลิก ที่เกิดขึ้นมันจะทำให้คุณเดินต่อไปข้างหน้า แล้วข้างหน้านั้นก็มีสิ่งดีๆรออยู่ Triumph คนชนะที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ได้คนคนนี้มา แต่คนชนะที่แท้จริงคือคนที่จะได้เดินออกไปจากตรงนี้หลุดพ้นจากตรงนี้เร็ว ยิ่งเร็ว ยิ่งดี นะคะ ยิ่งเร็ว ยิ่งดี movement ตรงนี้มันจะทำให้คุณได้เดินออกมาอย่างมั่นใจ และเป็นผู้ชนะที่สมศักดิ์ศรีอะ สมศักดิ์ศรี นะคะ บทเรียนนี้มีค่ามากจริงๆ คุณจะได้รู้เลยว่า ชนะและแพ้นั้นมันคืออะไรกันแน่ อืม ได้บางสิ่งที่ไม่ดีมาครอบครอง ไม่ได้เป็นผู้ชนะเลยจริงๆ Deception คุณอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจมาในระยะหนึ่ง ใส่หน้ากากใดๆ แต่หน้าไพ่บอกว่า forgive and learning ไม่ต้องไปอาฆาตแค้นอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ให้อภัยและมองว่ามันคือบทเรียนครั้งหนึ่ง ที่เราจะต้องเจอในความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรัก อืม บางคนนะคะ อาจจะมีแผลเก่าหรือปมในใจเกี่ยวกับครอบครัว ตัวคุณ หรือตัวเขา เราต้องมาคลีน ปม หรือราก บางคนมีปัญหากับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแม่หรือใดๆพี่น้องใดๆ คุณก็ต้องไปเคลียร์ตรงนี้ ให้อภัยตรงนี้จากก้นบึ้ง จากรากก่อน อืม คุณถึงจะปลดล็อกมาเป็นขั้นเป็นขั้นเรื่อยๆ แล้วคุณจะได้เจอแบบสิ่งที่มันแบบ deserve หรือเขาเรียกว่า มันดีต่อคุณ ในอนาคตนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ สามไม้เท้า เก้าถ้วย แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว เด่นมากๆเลยนะคะ เด่นมากๆ อืม เพศเดียวกันใดๆค่อนข้างโดดเด่น ความรักของคุณนะคะ ถ้าเป็นความรักทางไกล รอคอยที่จะมีการเจอกันนะ อาจจะมีการเลื่อน ตั้งหน้าตั้งตารอมาก รอบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเจอกัน แผนการเที่ยวเดินทาง ไปไหนสักอย่าง หรือทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่งของการรอที่มันเป็นไปตามแผนที่คุณคุยกันไว้กับคนรัก สิ่งที่คุณรอเนี่ย อาจจะต้องเลื่อนรอไปอีกสักหน่อยหนึ่ง อีกสักเดือนถึงสองเดือน หรือหนึ่งไตรมาสถึงสองไตรมาส อืม อย่าเพิ่งคาดหวังกับสิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอในช่วงนี้คุณจะผิดหวังแรงอยู่ ฉะนั้น มีความหวังได้ แต่อย่าคาดหวังนะคะ แม้คุณจะเซ็ง คุณจะหน่วง แล้วมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อืม มีความคิดถึง มีความรู้สึกว่าอยากเจอ อยากจะเจอ อยากจะใช้เวลาความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ จะมีการห่างด้วยหน้าที่การงาน หรือการทำงานใดๆต่างๆ หรือแม้แต่ความรักทางไกลอะ ช่วงเวลาก็ได้ time zone ใดๆ การพูดคุยนะคะ อาจจะมี มีความแบบจะต้องรอ จะต้องอะไรอย่างเงี้ย สักนิดหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมแล้ว ก็ถือว่ายังไปข้างหน้าได้ ในความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหลักๆ แต่หลักๆแล้วจะเป็นปัญหาในเรื่องของการรอคอยการคาดหวัง การตั้งความหวังในความสัมพันธ์ ในสิ่งที่รอคอยนั่นเอง ฝั่งคนรักล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไง ควีนเหรียญ อืม อืม เขาก็ดูเข้าใจ เขาเข้าใจนะ เขาเข้าใจ มีความเป็นศรีภรรยา หรือสามีสูงสูงมากนะคะ อืม มีความหนักแน่นและมั่นคงในความสัมพันธ์ด้วยนะ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ มีความเข้าเข้าใจคุณมากเป็นพิเศษ แต่ก็จะมีความแบบจุกจิก อืม มีความแบบจุกจิก มีความแบบอยากให้ทุกอย่างมันออกมาเป๊ะอะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ perfectionist ก็ได้นะ ฝั่งตัวเขา อืม เขามีความหวังมาก คุณหวังแล้วใช่ไหม เขาหวังกว่า แต่ความหวังกว่าของเขาไม่ได้แปลว่า เฮ้ย พอมันไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เขาจะผิดหวังแรง ไม่ได้ตุบแรงนะคะ แต่เป็นฟีลที่แบบ อาจจะดุคุณด้วยซ้ำ อาจจะดุหรือแบบ ไม่ได้เบลมหรือโทษคุณ อาจจะเป็นดุแบบ เอ้ย เธอ ทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้น ถ้าทำอย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่มันไม่ได้เชิงแบบ อุ้ย รุนแรงอะไรขนาดนั้น อืม อาจจะเข้ามาแบบอยากจะเจ้ากี้เจ้าการหรือจัดการชีวิตคุณมากขึ้นนิดหน่อย แค่นั้นเองนะคะ อืม ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ ห้าดาบ เหรียญ อ๋อ นายเหรียญ โอเค ความรักทางไกลโคตรเด่นเลย เด่นสุดๆ เขากลัวจัง เขาไม่อยากให้คุณหายไปไหนนานๆ เช่น ตอบช้านะคะ ตอบช้าไม่ตอบ ลงสตอรี่โพสต์นะแต่ไม่ตอบ ออนนะแต่ไม่ตอบเลยเนี่ย จะไม่ชอบเลย เขาจะรู้สึกว่า คุณกุ๊กกิ๊กอยู่กับใครหรือเปล่า คุณมีใครเข้ามาพัวพันหรือเปล่า หรือคุณไปพัวพันกับใครไหม เขาจะคิดในเรื่องราวของบุคคลที่สามตลอดเวลา จะมีความกังวลมากๆ กลัวมากๆ โดยเฉพาะสื่อโซเชียลมีเดีย หน้าใหม่ๆเข้ามาไลค์อย่างเงี้ย หน้าใหม่ๆเข้ามาคอมเมนต์อย่างเงี้ยใคร อืม ก็จะเริ่มละ ก็จะเริ่มละ หนึ่งนะคะ หลักๆแล้วจะเป็นความคิดมากจุดที่เป็นแบบจุดเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ แบบคิดแบบจุกจิกจุกจิกในความคิดเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจุกจิกพอสมควรด้วยแหละ อืม แล้วรู้สึกอะไรหรือคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะสื่อสารแบบตรงๆด้วยนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา โอเค คือคุณน่ะ เข้าใจนะว่าความรักทางไกลมันต้องคุยกันเรื่อยๆ คุยกันตลอดนู่นนั่นนี่ แต่คุณรู้สึกว่าบางทีอ่ะ คุณอยากจะมีเวลาส่วนตัวบ้าง อยากจะมีเวลาดูหนัง ดูซีรีส์ หรืออยู่กับเพื่อนนั่งเมาท์มอย ร้านน้ำชานะคะ เอ่อ เรียกว่าแบบ เอ่อ คาเฟ่คาเฟ่กับเพื่อนเล็กๆน้อยๆ หรือว่าแบบ drink เบาๆ อะไรเงี้ย มา drink มาดื่มมา drink เบาๆ บ้าง แต่ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดี อืม ไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดี แต่คุณรู้สึกว่า มีเวลาให้กับเขาแล้ว ก็อยากที่จะมีเวลาให้กับตัวเอง แค่นั้นเลย บางทีมันเยอะไป คุณรู้สึกว่าเขาแบบเข้ามา ควบคุม ชีวิตคุณเยอะไปนิดนึงจนคุณแบบแอบอึดอัด แอบหนักใจว่าอะไรอะไรก็บุคคลที่สาม อะไรอะไรก็ชู้ อะไรอะไรก็อย่างนั้นอย่างนี้ คุณหนักใจคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยใจ คุณ รำคาญนิดนึงนะคะ ในในโมเมนต์อะไรที่แบบ เยอะเกิน สำหรับคนคนนี้ที่ทำนั่นเอง บทสรุปนะคะ สี่ไม้เท้า Emperor จริงๆแล้วว่า คุณสามารถวางตัวให้เขาเคารพได้ หรือสามารถแสดงพลังความเป็น power ของคุณได้ ทำให้เขาได้เห็น ไม่ได้ทำไม่ดีนะ แต่สื่อสารนะคะ สื่อสาร ให้มันชัดเจน ถ้าหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยง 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 แล้วเก็บ เก็บ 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 เนี่ย มันจะระเบิดตัวมาสักวันหนึ่ง จะกลายเป็นคอนฟลิกต์ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉะนั้นถ้าพูดได้ก็สามารถที่จะพูดให้เขาเข้าใจ เขาสามารถเข้าใจได้นะ เขาสามารถเข้าใจได้ ถ้ามันเป็นปัญหาเกิดจากเขาหรือ emotional ของเขา เขาต้องไปแก้ตรงนั้น นั่นคือความ นั่นคือปัญหาของเขา เขาต้องแก้ อืม แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ไอ้สิ่งที่รอคอย สิ่งที่คุยกันไว้ หรือสิ่งที่แบบ ใดๆกับเขานะคะ ก็จะเกิดขึ้นนะ อย่างที่บอกเลย รอสักนิดนึง รอต่ออีกหน่อย เกิดขึ้นแน่นอน สิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่ engagement getting to know each other บางคนนะคะ คบกันแล้วก็จริง แต่ยังต้องเรียนรู้ต่อไปนะ อย่าเพิ่งหยุด มันไม่มีการหยุด คบกันมาเป็นสิบปีก็ต้องเรียนรู้กันอยู่อย่างนั้น ยี่สิบปีก็ต้องเรียนรู้กันอยู่อย่างนั้น แล้วในความสัมพันธ์นี้จะมีเกี่ยวข้องกับความเป็นเด็ก หรือคนรักของคุณอายุน้อยกว่า หรือตัวคุณอายุน้อยกว่า หรือมีความเป็นเด็กใครสักคนหนึ่ง ก็ต้องดีลลิ่งกับความนิสัยเด็กตรงเนี้ยค่ะ อืม ก็จะปวดหัวกันสักเล็กน้อยนะคะ นิดนึงนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุดินก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ